เสียงบรรยาย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMind ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสพลังของเครื่องยนต์ สมองของเทคโนโลยีและความเร้าใจของยานยนต์ในอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปสู่โลกของนวัตกรรมเหนือระดับ ที่ผสมผสานความหรูหราความเร็ว และความอัจฉริยะในทุกการออกแบบ ในยุคที่เทคโนโลยีการเดินทางเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เฮลิคอปเตอร์ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะสำหรับการบินเท่านั้น แต่มันได้กลายเป็น สัญลักษณ์แห่งสถานะ และเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่สะท้อนถึงความหรูหราความแม่นยำและความปลอดภัยในระดับสูงสุด ลองจินตนาการถึงการได้ขึ้นไปอยู่บนฟ้า เหนือเส้นขอบฟ้าของเมืองใหญ่ขณะที่รอบตัวคุณคือเสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มลึก ลำตัวเครื่องบินที่สะท้อนแสงอาทิตย์ด้วยผิวโลหะสีดำเงางาม และภายในเต็มไปด้วยวัสดุพรีเมียมระดับซูเปอร์คาร์ ทุกอย่างที่คุณสัมผัสคือความสมบูรณ์แบบของวิศวกรรมและดีไซน์ นี่คือยุคใหม่ของการบินส่วนตัวที่เทคโนโลยีไม่ได้แค่พาคุณไปยังจุดหมาย แต่มันยังมอบประสบการณ์แห่งความภาคภูมิใจ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาบริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ชั้นนำทั่วโลกได้แข่งขันกันสร้างสุดยอดนวัตกรรม ทั้งในด้านความเร็วการประหยัดพลังงานและระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัยหนึ่งในแนวโน้มที่โดดเด่นคือการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ไฟฟ้า ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด ไม่มีเสียงรบกวนและลดการปล่อยคาร์บอน เทคโนโลยี eVTOL หรือ Electric Vertical Take Off and Landing กำลังเปลี่ยนแปลงนิยามของการเดินทางในเมืองใหญ่ มันคือการผสมผสานระหว่างโดรนและเฮลิคอปเตอร์ ที่สามารถบินขึ้นและลงในพื้นที่แคบได้ เหมาะกับเมืองที่หนาแน่นและช่วยลดการจราจรบนถนนอย่างมีประสิทธิภาพ หลายบริษัทชั้นนำเช่น Airbus Bell และ Volocopter ต่างเร่งพัฒนาโปรเจกต์นี้ให้เข้าสู่ตลาดในอนาคตอันใกล้ จุดมุ่งหมายไม่ใช่แค่ความเร็วแต่คือการสร้างการเดินทางที่สะดวก ปลอดภัยและยั่งยืน และสำหรับผู้ที่รักความหรูหราในระดับสูง เฮลิคอปเตอร์ในยุคนี้ไม่ได้ต่างจากซูเปอร์คาร์ลอยฟ้า ภายในตกแต่งด้วยหนังแท้ระดับพรีเมียม เบาะปรับอุณหภูมิระบบเสียงรอบทิศทาง และหน้าจอควบคุมแบบสัมผัสครบวงจร ผู้โดยสารสามารถสั่งเปิดแสงไฟ เปลี่ยนอุณหภูมิ หรือควบคุมระบบความบันเทิงได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส บางรุ่นยังมาพร้อมเทคโนโลยี AI ที่ช่วยตรวจสอบสภาพอากาศวิเคราะห์เส้นทางการบินและแนะนำการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดแบบเรียลไทม์ทำให้การบินส่วนตัวไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวก แต่เป็นเรื่องของความชาญฉลาด เสียงเครื่องยนต์ที่เคยดังกระหึ่ม กลับกลายเป็นเสียงที่นุ่มนวลเงียบสงบแต่ทรงพลังความเร็วที่มากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกควบคุมได้อย่างมั่นคงด้วยระบบกันสั่นและระบบนำร่องอัตโนมัติทำให้ทุกเที่ยวบินกลายเป็นการเดินทางที่ราบรื่นและสง่างาม ลองคิดดู คุณนั่งอยู่บนเบาะหนังนุ่มๆมองออกไปเห็นเมืองที่ส่องแสงระยิบระยับ แสงไฟสะท้อนบนกระจกเฮลิคอปเตอร์สีดำทอง ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความรู้สึกเหนือระดับที่ยากจะบรรยาย และสิ่งที่น่าทึ่งคือเฮลิคอปเตอร์สมัยใหม่นี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเศรษฐีเท่านั้น แต่ยังมุ่งหวังให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ในอนาคต เช่นการบริการแท็กซี่ทางอากาศที่สามารถเรียกผ่านแอปพลิเคชัน เหมือนกับการเรียกรถผ่านสมาร์ทโฟน คุณสามารถจองการเดินทางจากอาคารหนึ่งไปอีกอาคารหนึ่งในเวลาไม่กี่นาที เมืองใหญ่อย่างดูไบโตเกียวหรือสิงคโปร์กำลังเริ่มทดสอบระบบนี้ และอีกไม่นานเราอาจได้เห็นท้องฟ้าเต็มไปด้วยยานพาหนะไฟฟ้าขนาดเล็กที่บินไปมาระหว่างตึกสูงอย่างเป็นระเบียบ นี่คือภาพของอนาคตที่กำลังใกล้เข้ามาในทุกวัน แต่ในขณะเดียวกันนักออกแบบและวิศวกรก็ยังไม่ลืมความงามของศิลปะการสร้างเครื่องบินแบบคลาสสิก ผิวโลหะเงาวับที่สะท้อนแสงอาทิตย์ เส้นสายการออกแบบที่โค้งมนเหมือนผลงานศิลป์ ทุกส่วนของเครื่องถูกสร้างขึ้นด้วยความประณีต ทั้งเพื่อความงามและประสิทธิภาพในการบิน หลายบริษัทเริ่มนำเทคโนโลยีจากโลกยานยนต์มาผสม เช่นระบบเบรกแบบคาร์บอนเซรามิก ระบบกันสะเทือนอัจฉริยะ และวัสดุน้ำหนักเบาแบบเดียวกับที่ใช้ในรถซูเปอร์คาร์ ผลลัพธ์คือเฮลิคอปเตอร์ที่ทั้งเร็ว เบาและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน เมื่อพูดถึงอนาคตของเฮลิคอปเตอร์ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ การเชื่อมต่อ เฮลิคอปเตอร์ไม่ได้บินอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่เชื่อมโยงกับระบบจราจรทางอากาศอัตโนมัติ ซึ่งใช้ AI คำนวณเส้นทางและควบคุมความปลอดภัยระหว่างเครื่องบินหลายร้อยลำที่บินในเวลาเดียวกัน ระบบเหล่านี้จะทำให้การบินเป็นเรื่องง่ายเหมือนการขับรถยนต์ ระบบอัตโนมัติจะช่วยในการขึ้นลง ตรวจสอบเชื้อเพลิงและปรับระดับความสูงอัตโนมัติทำให้แม้แต่ผู้ที่ไม่ใช่นักบินมืออาชีพก็สามารถใช้งานได้ในอนาคต เสียงบรรยาย สิ่งที่เรากำลังเห็นในวัน